เสียวไส้เสียวไส้จริงดูคนไม่ต้องหัวใจเตรียมยาดมไว้ด้วย เอาเรามาดูกันต่อครับปฏิบัติต่อความมัน สวนแล้วบวกแล้วบวกแล้วมาเอาแข้งไปหมัดมาหมัดมาเอาล็อกไว้เดี๋ยวบอลตีเข้าขาล็อกคอไว้เดี๋ยวเอาเข้าขาใครโดนเข้าแล้วมาเข้ามาแล้วเพชรบนเข้ามาแล้วใคร โดนแล้วโดนแล้วเอาโอ้โห ไทยแล้วพยายามจะแน่กดคอกดคาไว้ไล่ขาไล่แขนนะก่อนครับไทย เดินเข้าไป เดินหน้าเข้าไปครับ พยายามยกขายกขา ตาแม่นี่เข่ามาแล้วแข้งมาแล้วมาใต้ต่อไปโอ้ยไทย
โอ้ เดือด
สู้ทุกเม็ดต่อมา
ทะลุพิกัดนะครับแบบนี้ครับ เดือดทะลุพิกัดแล้ว
มาแบบหนักๆเอาคืนแบบหนักๆครับไปหนักมาหนักคุณพระยา
โอ้โห
โอ้โห
เรามาดูว่าแต่ต้องของไทยก็ยังเดิน เดินตลอดครับพยายามเล่นเข้าจากออกแข้งมา
เอา ตาย เอาโดนแล้วโดนแล้วโอ้ ซ้ายทอร์นาโด ดูครับหมดหมัดยังมีมนต์ขลัง
โอ้โห
โอ้ยเพื่อบอลโดนไปก่อน
โดนหัวทิพย์เลยครับ
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยดอกนี้ดอกนี้
โอ้
โอ้ยจบครับจบครับ ดู
ไทยจับแพ้ครับ
ขาสั่นนะทุกคน
ยกที่สามเนี่ยโอ้โหหล่นเลยครับ
นะครับ โอ้หนักจริงๆครับนี่คือซ้ายทอร์นาโดไทยสายจากเปียกอุทัย โอ้ยศอกซ้ายหมัดซ้ายครับโดนเต็มๆทุกคนครับ โอ้ยชุดแรกก็ ชุดที่สองเนี่ยซึมเลยครับโอ้โหไม่อยู่ในช่องที่พร้อมกรรมการก็ยุติครับ
ดู
โอ้โหจบครับจบด้วยชัยชนะของเจ้าไทยสจเปียกอุทัย วันนี้พี่ชายกุหลาบดำมาเองครับ บอกว่าเทรนมากับมือเลยกุหลาบดำ ลูกชายของพ่อจำเริญโอ้พ่อก็มาด้วยพ่อนี่
แน่นอนนะ คุณพ่อมานะ
โอ้ยพ่อเวลามวยลูกชายชนะ